คุณค่า ไม่งั้นกรุงเทพก็จะตั้งสะพานควายอะ
เคยมีควายได้ขึ้นไปเดินเหรอ กูเห็นแต่รถ ก็ตั้งชื่อหลอกให้ควายดีใจนะไอ้เหี้ย กูไม่เห็นควายไปเดินสักตัว ควายมีขา
กูควายเป็นของคู่บ้านคู่เมือง มึงอย่าลืม ควายกูมีคุณสมบัติหลายอย่าง หนึ่ง ขี่ได้
แต่รถกูอะรุนเหรอ ของเราก็ขี่ได้ ฮะ เห็นไหม ทีนี้รถเรานี่เร็วด้วย ไปเชียงใหม่เนี่ย 12 ชั่วโมงถึง ควายมึงเดินมาปีครึ่งก็ไม่เจอ รู้ไหมฮะ
ก็ได้ดิ ควายกูมันไม่กินมันนี่ ไอ้รถยนต์มึงมันกินมัน ควายเรามันไม่กินมัน
ควายมึงไม่กินมัน
เออ
มึงลองปลูกสัก 10 ไร่ดิ แล้วปล่อยควาย ไม่แดกหมดร่องกูให้ควันน่องกูเลย ฮะ กูถามดูดิ
มันพูดเหี้ยอะไรกันเลย กูเกลียด กูโอ้ย เดี๋ยวนี้เนี่ยกู นี่ถ้ากูสู้ กูต่อยแล้วนี่ นี่เจ้าเมืองก็ไม่สงสาร กูถือว่าควายมีความสามารถ มึงอย่าลืมว่าควายรักษาพื้นแผ่นดิน
รักษาพื้นแผ่นดิน
เออ ทีนี้ควายเราขี่ได้ ขี่ได้แล้วยังแกงได้ด้วย ฮ่า ฮ่า มีงานขึ้นบ้านใหม่ มีงานแถวภาคเหนืออีสานก็แกงควาย มีงานแต่งงานใครก็แกงฟอร์จูเนอร์เลี้ยงแขก กูถามหน่อยดิ แกงได้เหรอฟอร์จูเนอร์
แกงได้ แต่แม่มึงกินเหรอ แกงอะแกงได้ แม่มึงกินเปล่าอะ
ดูมันด่าแม่ผม เกลียดจริงๆ กูพูดตามความเป็นจริง ตามเหตุผล
ก็เหตุผลของกูก็แกงได้
แกงได้จริง แต่ไม่มีใครกิน ควายเรานี่แกงแล้วมีคนกิน แต่รถมึงอะแกงแล้วไม่มีคนกิน ควายเรากินได้ แต่รถมึงแกงแล้วกินไม่ได้
กินได้
ใครกินล่ะรถอะ
สนิม ไม่ต้องแกง ลองตั้งตากฝนไว้ดูสัก 3 เดือนนี่ ว่าไง ยอมแพ้
กูไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กูถือว่าควายสามารถรักษาชาติประเทศนี้เอาไว้ได้ สมัยยุคบางระจัน สมัยยุคบางระจัน นายทองเหม็น เป็นวีรบุรุษแห่งค่ายบางระจัน เขาขี่ควายไปยิงพม่า ขี่ควายไปยิงพม่า
ให้ดังกว่านี้ ให้พม่ามลายโรงไม่ต้องแสดงอะ กูบอกว่าได้ตายอะ มึงหาว่าสามพรานนี่ไม่มีพม่าเหรอ เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก รู้ไหมมาเลี้ยงหมูอยู่เยอะ
ใครอ่ะ
พม่าเนี่ย ไอ้มึงดูอะ ขายของในวัดก็ยังมีเลยพม่า กูไปซื้อกว่าน้องเป๊ปซี่ขวดพม่าว่า
พี่ขาพี่อาครัวหยาครัวเล็กคะ
อะไรอะนายจงอาง
ถามว่าขวดใหญ่ขวดเล็กพม่า แล้วกูถามนี่ทำไมต้องไปรบราฆ่าควันไปเกลียดพม่าเรื่องอะไร อย่าลืมว่าต่อไปเข้าสู่อาเซียน10 ประเทศเปรียบเสมือนรวงข้าว10 รวง เรามารวมกอรวมใจกัน ให้กับทวีปอื่นเขาได้เห็นว่าคนทวีปเอเชียเรามีความ พร้อมปลองดองพร้อมจะเดินหน้าเข้าสู่อาเซียนไปด้วยกันและจะไปทะเลาะกันทำไม ถามดูพม่าก็คนก็มีชีวิตจิตใจ
แต่มึงไม่คิดเหรอพม่าเคยทำลายคนไทย
ทำลายเมื่อไหร่
สมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยกรุงศรีอยุธยา พม่ามาตีกรุงศรีจนแตก กูถามดูที่กรุงศรีอยุธยาแตก กรุงศรีอยุธ